โดยกระแสวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นะครับเอเชียนเกม ด้วยการคว้าเหรียญทองแดงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นถึงฤดูกาลการเล่นลีกนะครับ ซึ่งข่าวสำคัญนะครับ โดยเฉพาะ สาม ผู้เล่นของไทยนะครับ ที่ ไปโชว์ฝีไม้ลายมือนะครับ ที่โคโววีลีกของเกาหลีใต้ นะครับ ซึ่งพรพรรณเกิดปราชญ์นะไปสังกัด ไอ บี เค นะครับเอาตอดแล้วก็ธนชาสุขสดนั้นสังกัดนะครับทีมไฮพาร์ทแล้วก็วิภาวีศรีทองนะครับ สังกัดฮุนไดแคปิตอลนะครับ ซึ่งประเด็นนะครับก็คือทางพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยเขาก็จะได้ไปร่วมทีมกับพโยซึงจุงนะครับ ซึ่งบทสัมภาษณ์ของพโยซึงจุงนะครับเขาบอกว่า เขาดีใจนะครับที่จะได้เล่นกับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับ ชมว่าเป็นเซตเตอร์นะครับที่หาหาไม่ได้นะครับในลีกของเกาหลีนะครับ ซึ่งหลังจากสหพันธ์วอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะครับ หรือโคโววีลีกเนี่ยได้จัดการดราฟต์นักกีฬานะครับโควต้าเอเชียนะครับสำหรับลุยลีกเกาหลีในซีซั่นหน้านะครับ ซึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ โดย ชมพู่นะครับพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยมือเซตวอลเลย์บอลหญิงของไทยก็ ถูก เลือกให้เข้าไปร่วมทีมนะครับ ไอ บี เค อัลตอนนะครับ ซึ่งพโยซึงจูนะครับเป็นดาวตบหัวหัวเสานะครับ ชุดลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบ นะครับ ในวัย สามสิบ ปีเนี่ย ได้ออกมาบอกว่านะครับเป็นมือเซตระดับโลกที่เก่งกาจเนี่ยหาตัวจับยากในศึกโคโววีลีกนะซึ่งเธอเองก็รอคอยที่จะเล่นกับชมพู่นะครับในฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนะครับพโยซึงจูเนี่ยกล่าวว่าฉันผ่านการแข่งขันระดับนานาชาติมาหลายครั้งนะฉันรู้ดีว่าเธอเนี่ยถือว่าพรพรรณเนี่ยคือมือเซตที่หาไม่ได้ในเกาหลีนะ เขามีความเร็วแล้วก็มีพลังในการเล่นบอลที่ดีนะครับ ฉันจำได้ว่านะครับรู้สึกประหลาดใจกับความเร็วในการเล่นวอลเลย์บอลในเกมกับทีมชาติไทยนะครับ ฉันตั้งตารอที่จะสามารถทำแบบนั้นกับทีมได้ในฤดูกาลหน้า ซึ่งฉันชอบการเล่นที่รวดเร็วเหมือนกันนะครับ ดังนั้นมันคงจะดีนะครับ หากเราทำมันได้ดีนะครับ ซึ่งพรพรรณเนี่ยก็เป็นเซตเตอร์ที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ แล้วก็การมีผู้เล่นแบบนี้เข้ามาในทีมเนี่ยคาดว่าจะเป็นผลในเชิงบวกนะครับ โดยนะครับแมตช์ที่เป็นความทรงจำสำหรับ ล่าสุดเนี่ยก็คือคัดโอลิมปิกเนี่ยสามารถทำผลงานก็คือเอาชนะทีมเจ้าภาพนะครับ อย่างโปแลนด์เนี่ย ด้วยสกอร์นะครับสามต่อสองเซตนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของน้องมดนะครับ วิภาวีศรีทองนะครับ ที่เปิดตัวร่วมทีมฮุนไดฮิลสเตทนะครับในศึกวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้นะครับ เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าแต่ว่าก็ยังกังวลอยู่นะครับ เพราะต้องอยู่ไกลบ้านนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวนะครับ ล่าสุดนะครับ วิภาวีศรีทองเนี่ยหัวเสาทีมชาติไทยของทีมฮุนไดฮิลสเตทในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของเกาหลีใต้นะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ โดยเขาได้ออกมาสัมภาษณ์ได้ว่านะครับ เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ตกใจนะครับ ไม่คิดว่าทางฮุนไดเนี่ยจะเลือกมาร่วมทีมครับ ส่วนตัวนะครับได้ติดตามทีมแล้วก็รู้จักมาก่อน เพราะว่าเคยมาแข่งโคโวคัพนะรู้สึกว่าทีมเนี้ย จะเป็นทีมที่ดีนะครับ โดยเขาก็จะได้ร่วมทีมกับยางอโยจินนะครับ ตัวบล็อกตัวเก่งนะครับของทีมชาติเกาหลีใต้นะซึ่งเป็น หนึ่งในผู้เล่นนะครับที่ได้เข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับของโอลิมปิกโตเกียวนะครับร่วมจากคิมยองฮยอนนะครับ ตัวหัวเสาตัวเก่งของทีมเกาหลีใต้เช่นเดียวกันนะครับ โดยจุดเด่นของวิภาวีนั้นก็คือการรับบอลแรกแล้วก็ รับบอลแรกเนี่ยในแดนหลังนะครับ ส่วนความกังวลที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของการเดินทางนะครับใน ในการมาเล่นเกาหลีครั้งแรกนะครับ ต้องเดินทางมาค่อนข้างนาน แล้วก็ ต้องห่างบ้านด้วยนะคิดว่าก็ต้องปรับตัวนะครับ ซึ่งการแข่งขันเนี่ยมีความท้าทายอยู่ นะครับ โดยนะครับภูมิอากาศเนี่ยในเกาหลีใต้เนี่ยก็จะแตกต่างนะครับกับ ที่ประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ เมืองไทยของเราก็เป็นเมืองร้อนนะครับ เราอยู่เมืองไทยก็เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ว่าถ้าไปอยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยในฤดูหนาวเนี่ยที่จะเข้ามาถึงเนี่ย เขาจะเป็นฤดูหนาวที่ทรหดมากๆนะครับ น้ำเนี่ยจะเป็นน้ำแข็งอุณหภูมิก็จะติดลบอาจจะลบสองลบสิบองศาหรือลบยี่สิบองศาก็แล้วแต่ในช่วงปีที่มีฤดูหนาวที่โหดร้ายนะครับ โดยต่อไปนะครับเช็คนะครับโปรแกรมในการแข่งขันนะครับโคโววีลีกของเกาหลีใต้เนี่ยประจำเดือนตุลาคมนะครับ โดยน้องโมเมธนัชชานะจะประเดิมนะครับบูพิงค์สไปเดอร์นะครับของคิมยอนคยอง ซึ่งเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ ดาวตบหัวเสาของเกาหลีใต้นะครับ แต่ว่าเลิกเล่นทีมชาติไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังเล่นลีกอยู่นะครับ ในเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลา สองห้าหกหก นะครับ ความเคลื่อนไหวการแข่งขันนะครับลีกของเกาหลีใต้นะ โดยสามสตาร์นะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ ก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันในเดือนตุลาคมนะครับ ดังนี้นะครับ ในวันที่ สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ทีมไฮพาสนะครับ พบกับ Pink Spider นะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ที่น้องธนัชชาสุขสดนะครับ จะได้เจอกับคิมยอนยองนะครับ อดีตทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ วันที่ สิบห้า ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ทีมฮุนได แคปิตอลนะครับ เจอกับกวางจูเปปเปอร์แบงค์นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ แทจอนซองการจังนะครับ เลสปาร์คพบกับ ไอ บี เค อันตอสนะครับ วันที่ สิบแปด ตุลานะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ ทีมฮุนไดแคปิตอลนะครับ ก็คือ อ่าทีมน้องวิภาวีสีทองนะครับ พบกับ Pink Spider นะครับ ทีมของคิมยอนคยองนะครับ ในวันที่ สิบเก้า ตุลานะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ กวางจูเปปเปอร์แบงค์นะครับ พบกับฮุนไดแคปิตอลนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ไอ บี เค Altos นะครับ พบกับ Hyundai Capital นะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ที่นะศึกสายเลือดของทีมชาติไทยนะครับ ไอ บี เค ก็คือพรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยจะพบกับทีมฮุนไดนะครับ ก็คือวิภาวีสีทองนะ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลานะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ไอ บี เค Altos นะครับ พบกับ จี เอส Caltex นะครับ และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลา หกหก นะครับ ทีม Hyundai Capital นะครับ พบกับ High Pass นะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ที่ ทีมของวิภาวีสีทองนะครับ ก็จะเจอกับน้องธนชาสุขสดนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ทีม High Pass พบกับ ไอ บี เค Altos นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ ทีมแทจอนซองกันจังเรสปาร์คนะครับ พบกับ Hyundai Capital นะครับ ก็เป็นโปรแกรมนะครับ เบื้องต้นของ เดือนตุลานะครับ สำหรับลีกของเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งในวันที่เปิดตัวนะครับ ของลีกเกาหลีใต้เนี่ยเป็นที่ฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่ง สามสตาร์นะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ก็ จะมานะครับ สัมภาษณ์นะครับ โดยเขาบอกว่านะครับ นอกสนามเนี่ยก็เป็นพี่น้องกันนะครับ แต่ตอนนี้เป็นคู่แข่งกันแล้ว นะครับ คือต้องมาทำหน้าที่ให้ กับสโมสรนะครับ ให้ดีที่สุดให้สมนะครับ คุ้มค่ากับค่าจ้างที่เขาจ้างมานะครับ ให้เล่นให้ดีที่สุดนะครับ แต่นอกสนามนะครับ เราสามคนก็เป็นพี่น้องกันนะครับ แล้วก็มีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักนะครับ ของน้อง มดวิภาวีสีทองนะครับ ซึ่ง เขาก็นำยาดมนะครับ ตราหงไทยเนี่ยไปแบ่งเพื่อนๆนะครับ ดม ถ้าสมมติว่าแก้อาการวิงเวียนศีรษะหรือว่าแก้อาการเหนื่อยนะครับ ก็ใช้ยาดมนี่แหละ ก็เป็นสีสันอีกอย่างหนึ่งครับของ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราเนี่ยถ้าไปอยู่ที่ไหนเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆร่วมทีมเนี่ย รักนะครับ เพราะว่าความน่ารักความน่าเอ็นดูนะครับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยิ้มแย้มแจ่มใสของ พวกเรานะครับ ที่สร้างเอกลักษณ์นะครับ ความเป็นไทยให้ไปสู่กับสายตาของชาวโลกนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณมากครับ